ขอบคุณด้วยพี่แพรวเอาเสื้อผ้าไว้ให้หมดตัวเลย
พี่ไก่ที่เป็นถุงผ้าน่ะซักให้เอวา
ซักแล้วเอากลับอะไรซัก
พี่วินเนอร์
ส่งไหน
สวัสดีครับทุกค
คืนเป็นน้ำส้มไง
น กินอีกแล้ว
แต่ว่ากล่องไม่เหนื่อยไหมสัว
เป็นไง
แค่ให้แต่ว่าเอาตัวเอาหนังมาใส่อุ้ยหน้าสดเวอร์
คุณเตอร์นะครับ กลับมาจากส่งบอสแพลวแล้วก็พระเอกซันนะครับ
ก็หิวมาเนาะ
แม่ไก่ก็ไปส่งเด้อ
มาแล้วก็ไม่ให้เรากิน
ขึ้นหรือยังอะเตอร์ถามดูดิขึ้นยัง
แล้วเธอถามว่า
แล้วเช็คสิ
มาแล้วก็ไม่
แต่ถ้าเขาเงียบกริบก็แปลว่า
ขึ้นแล้ว
น่าจะขึ้นแล้ว
โอเค บอสแพลวเดินทางล่วงหน้าไปก่อนนะครับ
เขาก็จะไปฮันนีมูนก่อนเราต้องให้เวลาเขาเที่ยวบ้าง
มาถึงแม่ไก่ยังไม่ได้พักเลย
มาซ้อมฮันนีมูนกัน
ถูกต้อง ของเราก็ รอกินของแซ่บนะครับ วันนี้มีเมนู
แซ่บมาเนาะมาเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> แซ่บแน่นอนครับพี่น้อง
เสียบจ้า
ยังบ่ท่านไหนเศร้าเมื่อยยังไม่เห็นกับเขาวให้ลูกๆรับประทานแล้ว
ไม่อยาก กินแบบอาหารฝรั่งอ่ะสักวัน
no ไม่เอาอาหารฝรั่ง
เชื่อไหมปีนี้อ่ะเนอร์มาดีนะที่พี่ไก่ไม่เสิร์ฟแบบเด็กฟันเบกอะไร ปีนั้นตะตูนซ้อนแบบ เนี่ยต้องกินอย่างบ้านต้องนั้นเด้อ
โอ้ยเนอก็เจอไปแล้วอิตาเลียน
เจอไปแล้วกับวันแรกไง คุณโทนี่ก็ทำให้กินอยู่
เนอร์เจออิตาเลียนไปแล้วเหรอ
เจออิตาเลียนที่ลอนดอนค่ะ
โอเคทุกคน อาหารไทยอร่อยที่สุดในโลก
เบยหมอมามันก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยเห็นเนาะ
จะได้กลับแล้วค่ะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอว่ากับไข้กะ กลับไปกินยา แต่ว่าถ้าพอไข้กะอยากให้นอนเบิ่งอาการอีกมื้อนึงก็เลยว่าไข้เลย
เนื้อ <laughs> แต่ว่าสีหน้าดีกว่าเมื่อวานไม่ลุกอ้วกเพราะว่าเมื่อวานนี้เขากินข้าวเช้าแล้วแล้วก็ของหนาวมาสองสามเทือแต่อันนี้ก็แสดงว่าถูกกันกับยาหมอดีขึ้น แต่ว่ายังมีแบบปวดหัวนิด
ปวดหัวนี่ละบ้านเศร้ามันงวงหัว
ๆน้ำเกลือปุกนี้ถ้าหมดไปอีกก็คือ บวมไปอีก
หน้าบวมเมื่อไรเขาน้ำเกลือ
ก็นอนดูนะถ้าจะได้ออกมาก็น่าจะช่วงบ่ายๆเนาะ นอน
หมอบอกว่างั้นขอดูอาการตอนเที่ยงก่อน ช่วงบ่ายๆถึงจะให้ออกเพราะว่าเผื่อมันมีอาการอีก แต่จริงๆแล้วก็อยากให้นอนเบิ่งอาการอีกมื้อนึง
แล้วแต่ คนสวยค่ะ
ไม่ค่ะพรุ่งนี้จะเดินทางกลับยโสแล้วค่ะ
แสดงว่าวันนี้เขาก็สิไปพักอยู่โรงแรมแบบเอาแห้งอีกมือนึงเพราะว่ามันต้องเดินทางไกลนะถ้าสมมติว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วกลับเลยก็จะเพลีย เอาพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเช้านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ยุ้ยนะคะกะ
ก็มันไม่ถ่ายมันไม่อะไรแล้ว แต่หมอให้ระวังเรื่องอาหารการกิน
ต้องกินอาหารที่ปรุงใหม่ทำใหม่
อาหารอ่อน
อาหารร้อนๆซุปร้อนๆอ่อนๆ
อ่อนๆห้ามกินอาหารที่ย่อยยาก
กึ่งสุกกึ่งดิบ
สุกๆดิบๆห้ามกินเลย
งดแบบยาวๆ
เพราะมันมีเชื้ออยู่หมอบอก สิได้ยาฆ่าเชื้อไม่กินได้มันเนาะโอ้
ต้องสู้ค่ะ ไม่งั้นเราก็จะได้มาดินเนอร์สองแม่ลูกอีก
แต่ยาเป็นกระสอบกลับบ้านเถอะเบิ่ง ว่าจักยาฆ่าเชื้อว่าจักยาขับลมยาท้องยาปวดหัว
หายเร็วๆนะคะ อย่างน้อยวันนี้ก็มีข่าวดีคุณหมอมาบ่แม่นว่าขอหมอออกเด้ หมอว่าอาการดีขึ้นดีขึ้นจากเมื่อวานเยอะมากสีหน้ายิ้มแย้มคุณหมอว่า ยิ้มเลยนะสันเห็นคุณหมอแสดงว่าหมอหูแล้วว่าอยากเมื่อบ้าน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แม่ยุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจแบบว่าบางคนคอมเมนต์มาอาจจะตอบเบิร์ดบ่เบิร์ดแน่ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ วันนี้อาการก็ดีขึ้น อันนี้กินยาก่อนอาหารก็สินอนอีกสักเบิดหนึ่ง
กินยาแล้วหาวนอนโลด มาพักผ่อนที่แท้ทรู พักผ่อนมาก
ที่สุด เห็นบ่เขากินบ่ฮอดเครื่องแล้วเมื่อวานนี่เขาบ่ถ่วงหัวหยังเขากินบ่หมดลูกกินซอย <laughs> มื้อนี้ หมอว่าเมื่อแล้วต้องกินข้าวให้ได้เยอะกว่านี้อีกนิดนึง แต่มาเล่ากับว่าของน้ำอ้วกพี่น้องวันนี้ก็อาการดีขึ้นนะคะยังไงก็เป็นข่าวดีนะคะ ก็มาแจ้งข่าวดี FC นะคะ น่าจะได้ออกวันนี้ ก็รอดูช่วงบ่ายอีกทีนึง นี่ก็น่าจะสักพักนึงก็น่าจะง่วงแล้วพี่น้อง เอ้า เป็นกำลังใจให้กับแม่ยุ้ยนะคะ
สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วค่ะ เพิ่นเอาเขามาส่งกันเลยตื่น
เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้
หลับดีมาก มาเที่ยวมาพักผ่อน มาเที่ยวอ่ะไม่มาพักผ่อนใช่ พักผ่อนที่โรงพยาบาล อุ่นแล้วบัดนี้
อุ่นแล้ว มันบ่ขึ้นให้บ่
เออ
เอาไหม
ไม่ได้น้ำปลามาเนาะ
มีซอส มันได้ไหมอ่ะ ซอสอันเนี้ย เดี๋ยวซอสเมื่อกี้มาให้ ไปเบิ่งน้ำปลาเป้าเหินบ่มีขึ้น
พยาบาลว่าม้วนม้วนพี่น้อง โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา พยาบาลเว้ามวน สวยนำตรงมิงว่า
สวย มานอนตี 2ตี 3พยาบาลบอกว่าอีก2 ชั่วโมงครึ่งเจอกันนะคะ เดี๋ยวหมอจะมาดูให้นะคะ ก็เลยประเดี๋ยวนอน ถ้าบอกหมอว่าเอ้ยมันไก่เบิดไก่หยังไปจังสั่นไง
วันนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะ บ่หนักหัวแล้วมัน แต่ว่าหน้าบวม
อืม อันนี้บุกซองล่ะ
น้ำเกลือพุกซอง หน้าบวมมาก
เป็นไรหรอกออกโรงพยาบาลหายแล้วเดี๋ยวก็ลงเอง นอนหลับสนิทอยู่พี่น้อง คราวหนึ่งแบบว่าหมอมาวัดความดันสักพักหนึ่งนึกว่าแบบเพื่อสิพี่ขี้ลงไปแล้วมันมาค่ะเนี่ย อ๋อโอเค แสดงว่าน้องได้พักผ่อนคักอยู่
กินยาไง แป๊บเดียวหลับแป๊บเดียวหลับแต่อยากนอนกินยา
มาพักผ่อนที่แท้ทรู
พักผ่อนจริงๆค่ะ พักผ่อนที่โรงพยาบาลงงมาก
เขาก็มีคนหาให้ <laughs> ยาก็มีคนหาให้ โอ้ยพักยังสิบ่เป็นตาพักดอกเด้อ สร้างตำนาน วิวหลักล้านเวอร์
ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมนะคะ แม่ดา พี่ขวัญชลบุรี พี่หมวย อากาศ พี่หนูเล็กแล้วก็ทีมงานลูกๆแล้วก็ ทุกคนที่ คอมเมนต์มาทักมาเยอะมากนะคะ บ่ค่อยได้ตอบอัน ตอบว่าฮั่นเบิดอยู่พี่น้องเมื่อวานเห็นปวดหัวบ่เป็นตาอยู่ วันนี้เราจะตอบ ผู้ถือชาติมาก พักผ่อนที่แท้ทรู ก็ไม่ท้องเสียแล้วนะคะ ท้องไส้ปกติแล้ว ถ่ายกับมาถ่ายแล้ว
ถ้าเบื้องหลังกินข้าวคันบ่อ้วกก็แสดงว่าดีขึ้นถูกยา เมื่อวานนี่หลังจากได้ยาจากหมออ้วกจักเทื่อบ่วัน
โอ้ย
เทื่อเดียวมันมาหลังช่วง4 โมง
เมื่อวานนี่กินยาก่อนอาหารไปนี่ เพราะว่าเรามันจะอ้วก มันจะรอจะรอจะรออยู่นี่คือยังสิอ้วกอยู่ มันได้เข้ายาฆ่าเชื้อด้วยไง
เมื่อคืนนี้ดึกๆขออนุญาตเข้ายาฆ่าเชื้อหน่อยนะคะคุณหมอว่า ถ้าช่วงเช้าหมอไม่เข้าก็น่าจะ10 โมง11 โมง
หรือเข้าหมอออกอยู่
ใครสะก่อนจึงออก
ใครล่ะค่ะ
แม่ <laughs> ใครอีกล่ะ สมมติตื่นกินข้าวเช้าเนาะหัวนี่ก็กินข้าวเช้า feel คนละ feel นะแต่ข้าวเช้าเหมือนกันอันนั้นได้เดินตักเองอันนี้แบบว่าเขาเตรียมแบบเสร็จสรรพพร้อมทาน
โอเคขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ